กระบะปลดระวางพร้อมใช้งานค่ะคุณพี่คันนี้นะ Toyota Revo 2.4e เป็นตัว Double Cab Prerunner นะคะ ปี 2019 คุณพี่คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กิโลนะคะ ราคา 519,000 เท่านั้นเลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะ คันนี้ก็ใส่นะคะ Carryboy มาให้เป็นเกียร์อัตโนมัติได้เป็นเบาะผ้าด้านในนะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานดูคลิปเต็มคลิปนี้จบ รับรองว่าตัดสินใจได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันทออโต้นะคะ วันนี้หนูนำมาให้ดูอีกหนึ่งคันเป็นกระบะที่พร้อมใช้งานเลยคุณพี่ค่ะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เป็นรถปลดระวางปลดสำนักงานมานะ คันนี้นะคะจะประวัติศูนย์และพร้อมใช้งานเลยเพราะว่าตัวรถเนี่ยนะใส่ Carryboy มาให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่พร้อมขนหนักพร้อมบรรทุกหนักนะคะพร้อมวิ่งไกลนะ ราคาอยู่ที่ 519,000 ปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กิโลนะคะ กับรถปลดระวางนะ เป็น Toyota Revo 2.4 ตัว E เป็น Double Cab Prerunner ค่ะคุณพี่ เลขไมล์วิ่งใช้งานไปแค่ 140,000 เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะคะสำหรับใครที่หารถไปใช้งานนะ หนูบอกเลยว่าอย่าพลาดรับชมคลิปนี้นะคะ ดูคลิปเต็มให้จบและตัดสินใจได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะ มาดูนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถนะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะ 519,000 นะคะ พร้อมใช้งานและที่สำคัญฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนละเดือนละ 9,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวนี่มีมาให้ครบเสร็จสรรพไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ได้มาเช่นกันเนาะกระจังหน้าเดิมโรงงาน ตัวรถเป็นตัวยกสูง Prerunner คุณพี่ เหลี่ยมบอดี้สันคมนะคะไม่มีงัดไม่มีง้างเลยประวัติศูนย์แท้นะคะตรวจสอบเช็คประวัติให้ทุกจุดนะ ที่สำคัญตัวแม็กของเขาเนี่ยจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะคันนี้ใส่เป็นยางดันลอปมานะ บอดี้ไม่มีงัดไม่มีง้างนะคะ ยางดันลอปนะยางเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะคะขอบแม็กเนี่ยเป็นขอบเดิมโรงงานขอบ 17 นะยางปี 2023 นะคะโช้คอัพซุ้มล้อดิสเบรกหน้าเนี่ยให้มาครบเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณพี่คันนี้เนี่ยค่ะจะได้โช้คอัพเดิมๆแบบนี้นะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีตกแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะยางใหม่ๆแม็กอลลอยไม่มีร่องรอยนะบันไดข้างประตูมีมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะแบตโลโก้มาครบบอกเกรดรุ่นชัดเจน กระจกเดิมโรงงานนะคะคันนี้ก็ป้ายทะเบียนของเขาเนี่ยเป็นกรุงเทพเนาะเราก็ทำการต่อภาษีพรบให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ถ้าหาไว้ใช้งานวิ่งงานขนหนักบรรทุกหนักกับต่างจังหวัดขนของเนี่ยหนูบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะคุณพี่ราคาดีด้วย 519,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ มือเปิดเนี่ยนะเป็นโครเมียมแท้4บานกระจกเดิมนะคะ ติดแจ้งเตือนขโมยมาให้เรียบร้อยนะภายในของเขาเนี่ยสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคุมโทนดำนะเกือบทั้งหมดได้เป็นเบาะผ้าใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้ที่พักแขนมีมาให้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์6 สปีดนะปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะมี Eco Mode Power Mode ให้ในตัวแอร์ปรับแบบอนาล็อกนะคะจอกลางของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอวิทยุนะคะวิทยุ FM AM CD ทุกอย่างได้หมดนะ DVD เล่นได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนได้ USB AUX มีให้เหมือนกันนะคะสภาพสวยนะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตทุกอย่างก็มาเดิมโรงงานนะคะไม่มีรอยงัดรอยง้างไม่มีรอยตัดต่อตัดตอนแผงประตูได้เป็นสีดำล้วนมีลำโพงข้างประตูมาให้ เหลี่ยมสันบอดี้ด้านข้างนะคะทุกอย่างเดิมกริบๆนะ ได้ในส่วนของโครเมียมตัดมาด้วยนะคะคันนี้ บอดี้ด้านข้างนะซุ้มเสาบี หัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนง้างไม่มีโดนแกะโดนแงะโดนเกลามาแน่นอนสภาพสวยๆสีสันเหลี่ยมคมนะคะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นน่าใช้งานมากหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะ ตัวรถเนี่ยใช้งานน้อยคุณพี่ค่ะเป็นรถหน่วยงานเนาะเขาก็จะดูแลสภาพตัวรถค่อนข้างที่จะดีนะเมื่อครบอายุสัญญานะคะเขาคืนตัวรถให้หน่วยงานเนี่ยนะเขาจะได้ไม่โดนปรับโดนค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆถ้าซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าช่วงล่างทุกอย่างเขาดูแลให้หมดเนาะจะได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ นี่พรมยางทุกอย่างมีมาครบเลยนะ หัวน็อตไม่มีงัดง้างสักจุดนะคะไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะสีสันบอดี้ตัวรถ 519,000 หนูมองว่าคุ้มนะได้4ประตูยกสูงที่พร้อมใช้งานนะที่เอาไปผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทเนี่ยผ่อนยาวๆได้84งวดเลยนะคะใช้ไปยาวๆเอาไปขนของบรรทุกของตัวแม็กของเขาทุกอย่างเนี่ยก็เดิมๆไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น แครี่บอยด้านบนนะคะมีในส่วนของคานหลังคามาให้เนาะตรงนี้ก็สามารถขนของด้านบนได้อีกด้วยนะคะสามารถยึดติดมัดของได้เนาะ แครี่บอยพร้อมใช้งานนะคะสติกเกอร์แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบบอกเกรดรุ่นชัดเจนเลยคันนี้ ด้านหลังไฟก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะกันชนเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวพลาสติกนะคะที่เป็นที่เหยียบขึ้นประตูด้านหลังเนี่ยนะเขาได้เป็นของเดิมทั้งหมดแบตโลโก้อยู่ครบบอกเกรดรุ่นชัดเจนนะคะ โครเมียมไฟเบรกดวงที่3กระจกนะคะติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้พร้อมนะสปอยเลอร์ด้านบนมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟ LED นะคะ แม็กไลเนอร์ด้านในเดี๋ยวหนูให้ชมนะ คันนี้ก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยด้านในนะนี่ แม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยนะอยู่ในเกณฑ์ปกติกริบทุกอย่างนะคะ สวยพร้อมใช้งานอีกคันนึงนะคันนี้เป็น4ประตูออโต้ด้วยนะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้เนาะผู้หญิงถามว่าซื้อกระบะได้ไหมได้แน่นอนนะคะถ้าคุณพี่มีใบขับขี่นะสามารถแนบนะคะทำการซื้อกระบะ4ประตูได้หมดเลยนะ นี่ สวยนะสติ๊กเกอร์ ประตูข้างๆนะคะกระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานค่ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็น ท่านใดนะคะที่สนใจอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดนะก็ซื้อได้นะคะดูคลิปเต็มหนูจบแล้วเบอร์และไลน์เดี๋ยวหนูขึ้นให้นะคะด้านล่างของตัวคลิปนี้นะทักมาสอบถามพูดคุยกันได้สภาพตัวรถนี่บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆให้พี่ดูภายใน ตัวเบาะเอยนะคะห้องโดยสารเอยน่าใช้งานกลิ่นรถเนี่ยเป็นกลิ่นใหม่ๆอยู่เลยไม่เหม็นอับด้วยคุณพี่คันนี้ถือว่าดูแลรถดีนะคะสภาพตัวรถกิ๊บๆเลยแผงประตูด้านข้างล็อกดงล็อกเด็กมีมาให้ครบเสร็จสรรพเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยที่สำคัญนะพี่เอาไปใช้งานกับต่างจังหวัดนะนี่ หลังคาแครี่บอยของเขาเนี่ยนะกันน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะไม่มีรอยแตกร้าวที่สามารถขนของพาลูกพาหลานนั่งข้างหลังเราเป็นผู้ขับเนาะตัวรถ4ประตูยกสูงวิวทิวทัศน์นะคะมองเห็นรถคันอื่นไกลๆเนี่ยเราได้เปรียบคนอื่นมากมายเลยนะที่สำคัญตัวคาริบอยข้างหลังเนี่ยกันฝนกันน้ำนะคะขนของบรรทุกของกลับบ้านเนี่ยผ้าห่มเอยหมอนเอยเสื้อผ้าเอยสบายเลยนะคะหัวน็อตต่างๆก็มากิบกริปนะดูแลรถค่อนข้างดีนะเบาะผ้านะคะสภาพสวยๆกระจกออโต้1บานนะคะแมนนวล3บานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้า แผงประตูด้านข้างนี่ สวยสะอาดสะอ้านทรงเดิมจากป้ายแดงคุณพี่ได้รถคันนี้ไปบอกเลยแฟนเราเป็นผู้หญิงขับเกียร์กระปุกไม่ถนัดนี่จัดกระบะเกียร์ออโต้นะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้เดินทางสะดวกสบายนะคะมาดูเดี๋ยวหนูพาดูภายในสวยคันนี้ ฉ่ำนะคะดูแลดีนะเบรกมือนะคะเกียร์อัตโนมัติ Eco Mode Power Mode เปลี่ยนโหมดการขับขี่ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งแอร์ปรับแบบอนาล็อก จอวิทยุ FM AM รับโทรได้ผ่านตัวจอพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้รับได้โทรได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะมีที่พักแขนตรงกลางมาให้พร้อมเก็บสัมภาระภายในนะคะรับรองว่าจัดคันนี้ไปไม่มีผิดหวังคุณพี่กระจกตัดแสงนะคะได้เป็นแบบแมนนวล ไฟเก๋งติดปกติทุกดวงมีช่องเก็บแว่นตาให้นะคะ นี่ ที่บังแดดมีมาให้นะคะ กระจก1บานด้านผู้โดยสารข้างนะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาเสร็จสรรพเรียบร้อยขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงนิดนึงนี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะคะตัวนี้ใช้งานง่ายด้วยเหยียบเบรกนะคะหรือว่าจะหมุนกุญแจบิดสตาร์ทได้เลยเลขไมล์ 143,537 กิโลเมตรไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะตัวแอร์ปรับง่ายๆแบบนี้นะคะ ลมแอร์เอยอะไรเอยเย็นฉ่ำคุณพี่ปรับตามระดับที่เราต้องการได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มน่าใช้งานนะคะใครสนใจมาจัดได้เลย 519,000 เท่านั้นนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆผ่อนยาวๆได้ 84 งวดนะคุณพี่ถ้าอยากผ่อนนานๆนะคะมันสามารถทำได้เลยนะ ดีไม่ดีนะคุณพี่คันนี้ถ้าคุณพี่มีเครดิตนะผ่อนบัตรเครดิตผ่อนอะไรเอ่ยนะคะหนูสามารถทำ DLD นะคะขึ้นสกอร์วงเงินคุณพี่รับรถภายในวันได้เลยนะเอกสารไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะมารับรถได้เลยภายในวันนะคะใครสนใจนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วคุณพี่คะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาค่ะดูหน้าห้องเครื่องกันคุณพี่นะคันนี้ต้องบอกว่าเดิมสภาพสวยนะคะ คานหัวน็อตรูกลมนะคะหัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมโรงงานเลยทุกจุดนะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นคุณพี่แบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวเราดูแลให้เนาะถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพนะคะเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยแผ่นเพจนะคะอยู่ตำแหน่งเดิมนะไม่มีร่องรอยนะคะไม่มีโดนงัดโดนแงะเลยสำหรับตัวเพจมกนะคะก็อยู่ข้างๆกันตรงนี้กระโหลกซุ้มล้อด้านในไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปเชื่อมต่อคานคัสซีสวยๆนะคะไม่มีร่องรอยโดนชนหนักมานะ ห้องเครื่องยนต์นะคะแท่นเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะสำหรับระบบนะคะน้ำกลั่นน้ำกรองนะทุกอย่างเราเช็คให้หมดนะไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศนะคะ ปั๊มเบรกนะ ABS ทุกอย่างนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะการันตีให้นะคะว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมาเอาไปใช้งานได้เลยคุณพี่คะ ใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มเดิมทุกจุดนะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยงัดโดนแงะแน่นอนนะไม่มีร่องรอยเลยนะของหัวน็อตปั๊มเดิมนะคะโตโยต้าฉนวนกับความร้อนอยู่ในสภาพ 100% นะคะ ไม่มีผิดเบี้ยวผิดรูปไม่มีตกท้องช้างนะ มอก.เดิมนะคะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะ สนใจให้รีบทักมาคุณพี่ขาหารถประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้นะคะอย่าพลาดนะมีให้จับให้จองแล้วนะคะ ใครสนใจนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะเบอร์และไลน์ทักมาได้เลยนะฝากไว้ด้วยนะคะกับกระบะ Revo 2.4E Prerunner ตัวนี้นะคะเป็น cab เป็นตัว Double Cab ยกสูงนะปี 2019 เลขไมล์ 140,000 กิโลราคาเพียงแค่ 519,000 บาทฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะผ่อนยาวๆได้ตลอดอายุสัญญา 84 งวด เริ่มต้นเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะใครสนใจติดต่อน้องอันอันได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะทักมาได้เลยคุณพี่คะสำหรับวันนี้นะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะใครสนใจนะคะกิ้งกังมาได้เลยนะลาพี่ๆทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ